หลังจากแยกส่วนซาเล้งออกเพื่อขยายให้กว้างขึ้นนะครับ เราก็จะใช้เหล็กฉากที่มีความหนา หนามากกว่ากัน แล้วก็ใหญ่กว่ากันหน่อยนะครับผม เราก็จะมาประกบนี่เลยนะครับ ประกบต่อนะครับ ต่อ เพราะการเชื่อมเหล็กมันก็จะได้เชื่อมได้หลายหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะต่ออย่างนี้เลยนะครับผม นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ทำ มันก็จะได้ขนาดที่กว้างขึ้น ใส่ของได้เยอะขึ้นนะครับผม ขนน้ำให้วัวให้ควายได้เยอะมากขึ้นนะครับ เป็นยังไง ดีไหม ถือว่าดีนะครับ เพราะเป็นเหล็กหนาเนาะ เป็นเหล็กหนานะครับผม เหล็กฉากอย่างหนา บลส ด้วยนะครับ เหล็กได้มาตรฐานอุตสาหกรรม ไม่ต้องกลัว ของเก่าถึงจะขึ้นสนิม แต่ก็ขัดขัดขัด ทาสี ทาสีก็โอเคใช้ได้แล้วเนาะ ซาเล้งต่อกับมอเตอร์ไซค์เทน่านะครับผม เทน่า 110 โนวาเทน่า 110 ล้อแม็กนะครับ แต่ก่อนดังมากนะเนี่ย เทน่าเนี่ย แต่ก่อนวัยรุ่นนี่ชอบนะครับ สองจังหวะ ระบายความร้อนด้วยอากาศ นู่น โฆษณาให้เขาอีกนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ